ไปเลย
Active Kid Channel
สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะนี่เราก็ได้รับสินค้ามาจากบริษัท BangGood นะคะ เป็นเว็บไซต์ช้อปปิ้งออนไลน์แห่งใหม่เลยค่ะ ตัวนี้ที่เราได้มาเป็นโดรนรุ่น X5C1 นะคะ ตัวนี้เป็น upgrade version เดี๋ยวเรามาแกะดูข้างในกันดีกว่านะคะ เด็กๆตื่นเต้นกันมากเลยอยากได้มานานแล้วอันนี้ นี่ banggood.com เพื่อนๆเข้าไปดูได้นะคะ มีสินค้ามากมายเลยค่ะ เดี๋ยวมาดูกันนะคะว่าข้างในมีอะไรบ้าง หลังจากแกะมาแล้วนะคะ นี่นะคะคือทั้งหมดค่ะที่อยู่ในกล่องค่ะ อันดับแรกนะคะ เรามาดูกันที่ตัวแรกนะคะ จะเป็นตัวโดรนค่ะ ตัวนี้สีขาวนะคะ ดีไซน์เป็นตัว X นี่สมกับชื่อรุ่น X5C1 ของเรานะคะ นี่ก็จะมี4ใบพัดนะคะ น้ำหนักเบามากๆเลย ก็ติดกล้องไว้ด้านล่าง แล้วก็มีมาพร้อมกับไฟสีสันสดใสนะคะ เอาไว้บินตอนกลางคืนเนาะ นี่ ต่อมาที่ชิ้นที่2จะเป็นตัวรีโมทคอนโทรลนะคะ เดี๋ยวเราแกะอันนี้ออกก่อน ก็จะมีคันโยกบังคับนะคะ ตัวนี้จะใช้ถ่าน 2A ค่ะจำนวน 4 ก้อนในการบังคับ แล้วนอกจากนั้นนะคะในกล่องนะคะก็ยังจะมีเป็นใบพัดสำรองมาให้ด้วยค่ะ นี่ใบพัดสำรอง แล้วก็มีที่ครอบใบพัด ไม่ให้ใบพัดไปโดนอะไรเนาะ อันนี้นะคะก็จะมีสายชาร์จมาให้เราด้วยนะคะ เอาไว้เสียบกับจะมีแบตเตอรี่ไว้ให้ข้างใน แล้วก็ใช้อันเนี้ยเสียบชาร์จแบตก็สามารถถอดมาชาร์จกับตัว USB นะคะของคอมพิวเตอร์ได้ แล้วก็จะมี card reader มาให้ด้วย เพราะว่าตรงกล้องเนี่ยค่ะเขาจะมีตัวนี่มีการ์ดแถมมาให้เรียบร้อยเลยเห็นไหม เราก็สามารถถอดมา ใส่คอมเราได้เนาะ ที่สำคัญน่ารักมากเลย <laughs> มีไขควงที่เข้ากับอันนี้มาให้เรียบร้อยเลย ค่ะ เดี๋ยวเรามาลองประกอบกันดูนะคะ เดี๋ยวอันดับแรกนะคะ เราต้องถอดเอาแบตเตอรี่ข้างในนะคะ ไปชาร์จแบตก่อนเนาะ ถึงจะบินได้ นี่วิธีการถอดก็ง่ายๆเลย ดึงออกมา ค่ะนี่นะคะ พอถอดออกมาแล้วนะคะ ข้างในจะมีแบตเตอรี่อยู่นะคะ ก็ดึงเอาตัวนี้ออกมา นี่ตัวนี้เอาไปชาร์จแบต ไปเสียบกับ USB ของคอมพิวเตอร์นะคะ เดี๋ยวเราเอาไปชาร์จกันก่อนหนึ่ง มันจะมีข้อต่ออยู่นะคะ อันนี้เห็นไหม ก็เสียบกันเนาะ แล้วก็ ไปชาร์จแบตไว้ค่ะ แล้วเดี๋ยวจะได้ไปบินกัน ระหว่างที่รอแบตเตอรี่ชาร์จอยู่นะคะ เดี๋ยวเราจะมาประกอบตัวเครื่องกันก่อนเลย เราก็เอานี่ ตัวครอบใบพัดนะคะออกมา คราวนี้โดรนของเราก็เรียบร้อยแล้วค่ะ เดี๋ยวรอแบตเตอรี่เต็มนะคะ แล้วเดี๋ยวก็ไปบินกันเลยค่ะ ตอนนี้แบตเตอรี่ของเราก็เต็มแล้วค่ะ เดี๋ยวเรามาลองใส่กันดูเนาะ เหมือนเดิมนะคะ แกะออกมาค่ะ สอดตัวแบตเข้าไป ก็เสียบ อันนี้เข้าไปในช่องของมัน เดี๋ยวเรามาลอง กดสวิตช์ดูนะคะ นี่ไฟติดแล้ว โอ้โห ถ้าไปบินตอนกลางคืนต้องสวยมากๆแน่ๆเลยอ่ะ โอเค พร้อมสำหรับการบินแล้วค่ะ
บินเลย ว้าวไปสูงเกินไปแล้วแล้วจะเอาลงมายังไง
<laughs> ไปแล้ว
จะเอาลงมายังไง
โอ้ยระวังหล่น
อย่าแกล้งเด็กสิ แม่บังเซ็นเซอร์ป่ะ
ไม่บัง
จ้ารับเองผมรับเอง
เป็นไงบ้างคะวันนี้สนุกเปล่า
สนุกมาก อยากเล่นอีกครั้งหนึ่ง
<laughs> เล่นจนเหนื่อยเลยใช่ไหม
อยากเล่นอีกครั้งหนึ่ง
โดรนดีมากเลยเนาะ บินได้ smooth มากๆเลย ก็ถ้าเกิดเพื่อนๆคนไหนนะคะ ชอบของเล่นแบบนี้นะคะ ก็อย่าลืมค่ะเข้าไปดูได้ที่เว็บไซต์ของBangGoodนะคะ
บางกูด
และพิเศษเลยสำหรับช่วงนี้นะคะ ถึงแค่วันที่ 21 ธันวาคมนี้ค่ะ ของเล่นทุกชิ้นลด 8% เลย
อีกนานเลยใช่ไหม
อีกนานเลย มีเวลาเลือกอีกนานเลย เข้าไปดูได้ค่ะ และสำหรับที่ใครนะคะที่ชอบคลิปนี้ทำไม
สำหรับใครที่ชอบคลิปวิดีโอนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ที่สำคัญอย่าลืมกด subscribe ช่องนี้ด้วยตรงรู้ของพวกเราได้เลยนะคะ วันนี้ช่อง Active Kid Channel คงต้องลาไปก่อนนะคะ แล้วเจอกันคลิปหน้า บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ อยากลง